หมูครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าเอาเอ้ย ยังไม่ได้เริ่มอธิบายเลยนะ นี่ครับลงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หมูกับ ep สองนะครับ นี่แหละครับผมดูหมูนะครับ เดี๋ยวผมพี่โยนแหละ โอเค เดี๋ยวมาดูการให้ไก่กว่าเดิมนะครับ
ไปดูก่อนนะครับ
หมูดีแล้ว
ดูนะครับดูนะครับ
เนี่ย เนี่ยครับ หมู หมูหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้หมูจะตายแล้วนะครับ เนี่ยครับโอ้ โอเค เดี๋ยวเรามาซ่อมหมูกันนะครับ
โอเคมาเดี๋ยวผมซ่อมให้
มาดูน้องซ่อมกันบ้างนะครับ
เอาหน้าออกมาดิ โอ้ยขาออกมาขาออกมา
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ถือเลย
ได้เลยครับตกคำถือให้
ได้ละแค่แค่แล้ว
ขอดูครับดูนะครับดูนะครับดูนะ
เดี๋ยวผมซ่อมหมูอย่างรวดเร็วนะครับ
โอเคนะคะตอนนี้เขาเราอยู่ข้างบนตบหมูอยู่
นี่คือหมู
เฮ้ยถือก็ไม่ได้เนี่ย
ความสูง
ได้เลยครับ
เกือบเกือบสองเมตร
ลงมาได้เลย
เกือบเกือบสองสามเมตรดูกัน
โอเคครับ
ว่ามันจะลงหรือไม่
ลงครับ หนึ่งสองสามลงมาเลย
ผมลงช่องนั้น
หนึ่งสองสามสี่เริ่ม
โอ้ย
เออเมียง
เนี่ย ห่างกันนิดเดียว เนี่ยเลือกตรงนี้แต่ว่าตรงนี้โอเค ซ่อมหมูเลย
มา ได้ดิครับ
น้องผมนี่ แนะนำตัวหน่อยดิ น้องชื่อว่าอะไรนะ
มีตังครับ
โอเคอายุเท่าไหร่ครับ
สิบขวบ
สิบขวบทำไมหน้าเด็กขนาดนี้ล่ะ
ก็ผมไม่ใช่สิบขวบแม่ผมบอก
อายุห้าขวบเองนะความจริงอะ เกงในก็ไม่ใจใส่
นี่นะครับดูผมนะครับดูผมนะครับ อันนี้ผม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 ชอบผมเป็นคนนะครับ
นี่ โอ้ไม่ กล้องอาจจะไม่
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับยังไม่เลย
โอ้ กล้อง
ดูหมูนะครับ อันนี้ยังไม่สนุกพอนะครับ
เอ้ยลืมถ่าย
โอ้แมง ดูนะครับดูเจ้าหมูนะครับให้เพื่อผมถ่ายให้เพื่อผมเล่นมัน
เออไม่เป็นไร
ลองไหมผมเลยครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมซ่อมแล้วก็ถือกล้องไปด้วย
มาครับ มาดูเครื่อง
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนี่ นี่ครับหน้าตาหมูหมูชื่อว่าแฟตพะผ้า แฟบแฟบผ้า เยอะไม่เอาเปลี่ยนชื่อดีกว่า เปลี่ยนชื่อว่าเป็นหมูหมู
หมูใจหมูใจ
หมู
ลงมันมา
นี่นะครับ หมู vs ความสูง
ซอมบี้
นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดู
ลงมาเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเริ่ม
สอง ยับลงช่องนั้นครับ โอ้ close so close
มึงจะเข้าครับ
โหลงกึ่งนี่ พี่เลือกตรงนี้ อะโถ
นี่ครับดูของผมนี่ยังไม่ตัดใช่ไหมคอ
เพิ่ม ผม
นี่เจ้าหมูนะครับ
มีต่อ อี พี